และดูสิ ดู ชีพจร ก็เต้นเร็วผิดปกติ แพรวพรรณ มีอะไรจะบอกกับป้าหรือเปล่า
เป็นไรอ่ะ
แพรวไม่มีอะไรจริงๆค่ะ แพรว ป้าถาม มีอะไรจะบอกกับป้าหรือเปล่า แพรวไม่มีอะไรจริงๆค่ะคุณป้า แพรวพรรณ นี่จะตั้งท้องใช่ไหม อะไรนะคุณป้า
โอ้
ไอ้แก่
โอ้ย ฉันหรือเปล่า อุ้ยมาถึงก็ไม่แก่เลย
แพรว
บ้าเหรอ
แพรวพรรณบอกกับ ป้า
หุบปาก
จะแก้ ปัญหาลานให้ หรือถูกเยี่ยมทำร้าย ป้า จะช่วยให้เจ้าเห็น เกิดเรื่องแบบนี้ได้ไง
หัวใจ มึงสร้างจะที่สุด
ดูแลยังไง
ไม่อาจ จะพูดบรรยาย
ขอโทษนะคะ
มึงสร้างเรื่อง น่าอาย
แพรว
อายไม่ไหว ไม่เว้น
เพราะมึง
งามหน้าไหมล่ะ
มันต่ำทำตัวคิดแต่เรื่องมัวเหมือนแม่
นี่ เฮ้ยวรพิษ แหม เป็นปีไม่คุยเลย
พูดจริงๆค่ะ ถ้าทำตัวสั่น มันก็เส คงจะเป็นได้แค่ของเล่น หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่เรื่องของเธอวรพิษ จะบอกชื่อ ผัวเรา
งามแล้ว
เพราะกลัวว่าเขา เดือดร้อน จึงจำต้องเก็บไว้ก่อนถึงถูกขอดคอน เขี้ยวแข็ง ถึงจะต้องเศร้า อดสู้ จะขอเป็นผู้ รับเว
เป็นไงล่ะคุณหญิง
ร งามหน้านะ
ฉันเคยเตือนแล้วว่าอย่าเอาลูกคนอื่นเข้ามาเลี้ยง นี่ไง ของคาบ้านหาผัวไม่ได้
นี่ฉันรู้แล้วค่ะเดี๋ยวจัดการเอง
อายเขาไหม หญิงจัดการเลยนะ ถามเปล่า
แมงเม่า ไปเรียกผู้ชายบ้านนี้ออกมาให้หมดทุกคนเลย
เดือดร้อนคนในบ้านอีก
ทำไมปล่อยเนื้อปล่อยตัวแบบนี้ ขอโทษค่ะ งามหน้านะ
มา
ขอโทษจริงๆค่ะ
มาไปให้หมด
มากันครบหรือยัง
มาแล้วครับคุณแม่
พ่อเล็กพ่อใหญ่
ครับ
สั้นยาว
ครับ
เดี๋ยวรอคุณเล็กพับผ้าแป๊บนึงนะ
ใช้คุณเล็กพับผ้า
เขาพับของเขาเอง เขาตื่นนอนเขาต้องพับผ้าไม่เหมือนมึงอ่ะตื่นมาขยุมขยุมไว้ให้พ่อพับ
คุณแม่ครับมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ
ที่แม่เรียกออกมา ก็ตอนนี้น่ะมันเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นในบ้านเราแล้วนะสิลูก
เอ่อ มันเกิดเรื่องอะไรเหรอครับ
ก็ตอนนี้ แม่แพรวพันธุ์ตั้งท้อง
ฮะ ท้อง
ตกใจอะไร
เปล่าเปล่าครับคุณพ่อ
ใช่ ใช่ป่ะ
ที่แม่เรียกมา แม่ก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าไอ้พ่อ หมาตัวไหน มันเป็นพ่อของเด็กในท้องแพรวพันธุ์
สายตากวาดมาจนนี่เชียวหรือ คุณหญิงมะลิวันเจ้าเอ๋ย คุณพี่คิดว่า อาจจะไม่ใช่ไอ้พ่อหมาก็ได้ มันอาจจะเป็นไอ้พี่ หมา ที่ทำแพรว
เอ่อผมว่าไม่ใช่พี่หมาหรอกครับ น่าจะเป็น ไอ้น้องหมามากกว่า
กูว่าหมาทั้งบ้าน
เฮ้ย
อะไร
มาทั้งบ้านเลย
มึงนี่
ทำเป็นเรื่องล้อเล่นกันไปได้ เฮ้ย รู้ถึงไหนอายก็ไปถึงนั่น ไอ้แก
เฮ้ยอะไรไปจะไม่ทันเขา
ใครไปไหนอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรคุณพี่
พูดอะไร
อะไรคะเดือดร้อนอะไรไม่ทราบคะ
เปล่า จะไปเซเว่นเมื่อกี้นี้จะไปไม่ทันเขาฝากซื้อของไม่ทัน
อ๋อ
อยากกินกาแฟ เอสเปรสโซ่ ชอบกินกาแฟตาแข็งชอบ
ครับ
พอกันเลยนะ ไม่รู้แน่นะคะ
เย้ไม่รู้อะไรบ้าเหรอ
พ่อใหญ่
ครับ
โธ่
พ่อใหญ่พอจะรู้ไม่รู้ ว่าใคร ที่เป็นพ่อของเด็กในท้องแม่แพรวพันธุ์ พ่อใหญ่รู้ไม่รู้
ผมไม่รู้หรอกครับคุณแม่
อืม
ไม่รู้แน่นะลูก
ไม่รู้จริงๆครับ
เอาให้ดีเอาให้ดีลูกเอาให้ดี
ไม่รู้ครับคุณพ่อ
ในเมื่อคนนู้นก็ไม่รู้ คนนี้ก็ไม่รู้
เฮ้ย
ผมเนี่ยแหละครับจะเป็นคนพูดเอง
เฮ้ย
ไอ้สั้น เอาแล้ว
ว่ายังไงลูก
ที่มึงอย่าบอกนะ
ผมจะบอกให้ว่าใครเนี่ย ที่เป็นคนทำแพรวท้อง
สั้น นี่สั้นรู้เหรอลูก
ครับ
ใครลูก
ผม
เฮ้ย
ผม
เฮ้ยอะไรผมอะไร
ผมสั้นจะไปทำใครเขาได้
หมายถึงอะไรวะ
กูชื่อสั้นใช่ไหมเล่า
ไม่ได้ทำแล้วเสือกมาทำไม
ใจหายใจคว่ำเลย
ฟังเฉยๆครับผมไม่ได้ทำ
เดี๋ยวผมบอกให้ว่าใครเป็นคนทำ
เฮ้ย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 
เดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บนึง ได้ยัง
นี่
อะไรคุณพี่
อาจจะเป็นคนนอกบ้านก็ได้
คุณพี่ถามคนในบ้านก่อนนั่นแหละดีแล้ว
มันอาจจะไม่ใช่คนในบ้านหรอกคุณหญิง
คนในเนี่ยใกล้กว่าคนนอกคุณพี่
ก็มันใจง่ายแบบนี้ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเอามันมาเลี้ยงเห็นไหมมันอับอายขายขี้หน้าเขาเนี่ย
มันไม่เกี่ยวคนละเรื่องค่ะคุณพี่
คน
ยายไม่รู้แน่นะลูก
คุณผู้หญิง
ผมไม่รู้จริงๆครับ
ว่ายังไง
ผมบอกให้เอง
ใคร
คนที่ทำแถวท้อง
ยาวเองรู้เหรอลูก
ผม
อะไร
ผม ผมร่วง
โอ้ยเวรเลย
ยาวอันนี้แม่
กำลังหน้าสิวหน้าหวาน เล่นอะไร
มึงไป ถลกหนังหัวทำไมอ่ะ
เอาไป
อันนี้แม่หนู ตกใจหมดเลยนึกว่ามันเป็นพ่อของเด็กในท้อง
ผู้หญิงก็
คุณพิธานะครับ คุณพิธา
ทำเป็นเรื่องล้อเล่นกันไปได้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นที่ไหนฮะ
คุณคุณแม่ผมว่าคุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะครับค่อยๆถามแพรวก็ได้
จะให้แม่ใจเย็นได้ยังไงล่ะลูก ท้องคาบ้านแบบนี้
อาย ถ้าเขารู้กันนะเสียชื่อเสียหน้าหมดแล้วดูสิเนี่ย ไปเอามันมาเลี้ยงเนี่ยเอาลูกเขามาเลี้ยงไม่เขามาอมสร้างเรื่องขึ้นมาแล้วใครรับผิดชอบ
คุณพี่
ฮะ คุณหญิงจะถามได้ไหม
หยุดพูดได้แล้วค่ะ
เอาก็มันบ้านฉันดิคุณหญิง
เดี๋ยวอีฉันจัดการให้คุณพี่จะโวยวายทำไมคะเนี่ย เฮ้อ พ่อเล็ก พ่อเล็กพอจะรู้ไหมลูก ว่าใคร ที่เป็นพ่อของเด็กในท้องแม่แพรวพันธุ์ พ่อเล็กรู้ไหมลูก
ผมไม่รู้ครับคุณแม่
ไม่รู้
ไปถามลูกทำไมอ่ะ
ไม่รู้แน่
ลูกไม่รู้หรอกก็เพราะว่าอีแพรวมันใจง่ายบัดซบมึงสร้างเรื่องเหรอ
คุณพ่อ
เล็ก
บอกไปทำไมท้องกำลังไส้อยู่นะคะ
ก็สั่งสอนไปไงคุณหญิง อีแพรว กูให้โอกาสเอามึงมาเลี้ยง ให้ที่อยู่ที่กิน ให้งานมึงทำ มึงไม่วายจะสร้างเรื่องให้กับบ้านกูครอบครัวกู
พี่
ทำไมมึงใจง่ายแบบนี้วะ พูดแล้วก็พูดเถอะ มึงกับแม่มึงไม่ต่างกันเลย เยี่ยวนะน้องๆกู ก็ใจง่ายหนีตามผู้ชายไปแบบนี้ ส่วนมึงก็ท้องหาผัวไม่ได้ ไอ้ที่หน้าเขาตายแล้ว
พอได้แล้วคุณพี่คนละเรื่องกันแล้วค่ะ
มึงบอกกูมาสิ ว่าใครเป็นผัวมึง
เราบอกคุณลุงไม่ได้จริงๆค่ะ เราบอกไม่ได้
ทำไมมึงบอกกูไม่ได้อะ ฮะ ผัวเป็นเทวดาหรือไง ไอ้หนุ่มที่ไหน คนบ้านเหนือบ้านใต้หรือว่าไอ้พวกบาไพร่ในบ้านนี้มันก็บอกกูมา
บอกแล้ว จึงเกิดแถวก็บอกคุณลุงไม่ได้ค่ะ
บอกไม่ได้
บอก
ขอร้องแล้วพูดดีมึงก็ไม่บอกกูใช่ไหมได้ไม่ต้องบอก
คุณพี่
ผ่าท้องดูหน้าเด็ก
คุณพ่อไม่เอาคุณพ่อเดี๋ยวไม่เอา
คุณพี่
ใจเย็นก่อน
ท้องแม่งพ่อ
หยุดเดี๋ยวนี้นะคะ
หญิง
นี่ มันกำลังเขากำลังไส้อยู่แบบนี้ได้ยังไง
ก็มึงไม่บอกไงก็ผ่าท้องดูหน้าเด็กว่าหน้าเหมือนใคร
เนี่ย
เนี่ยมันคุณหญิงคุณหญิงมันพุท
หุบปาก
นี่ฉันเป็นช้างเท้า
เดี๋ยวจัดการเอง ไปนั่ง
ครับ
ก็แค่เนี้ยไปนั่งสิ้นเรื่อง
รู้จะสู้อ่ะ
ปากดีนะ
สรุปว่า ไม่มีใครรู้แน่ใช่ไหม
อืม
ฉันรู้นะ ว่าฉันต้องทำยังไง เป็นไง ไม่ตัวดี เวรกรรมอะไรของเองนักหนา แพรวพรรณ ดูสิ กำพร้าพ่อกำพร้าแม่ตั้งแต่ยังเล็ก
ไฟ
พอโตเป็นสาวเขาหน่อย ดู ถูกเขาย่ำยีถูกเขาข่มเหง ถูกเขารังแกตั้งแต่เล็กจนโต เป็นยังไง ลำพังตัวเองเนี่ย ยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย แล้วดูสิ ตั้งท้อง แล้วจะเอาปัญญาที่ไหนไปปกป้องลูกไปดูแลลูกจะมีปัญญาไหม วันนี้ ฉันคุณหญิงมะลิวัลย์ จะขอยอมเป็นคนใจบาปสักครั้งหนึ่ง ฟังไว้นะแพรวพันธุ์ ฉันจะพาแก ไปทำแท้ง
เฮ้ย เอาแล้วเวรกรรมแล้ว
ไม่เอาลูกแม่ เวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ สร้างเรื่อง จะฟังข้านะ
บาปกรรมตามแล้ว
เผื่อจะมีคนดีๆ ดูแลเองบ้าง ไม่ต้องร้องไห้ไป
เวรกรรม ทำต้นแท้
เดี๋ยว ประทานโทษนะคะ อีฉันคุณหญิงมะลิวันค่ะ ตั้งแต่ที่อีฉัน ได้รับตำแหน่งตราตั้งมาโอ้ย คำหยาบสักคำหนึ่ง ไม่เคยเอ่ยออกจากปากของอีฉันเลยเจ้าค่ะ แต่ว่าในค่ำคืนนี้ถ้าหากว่าอีฉัน จะเอ่ยคำพูดใด ที่ไม่ถูกใจคณะเจ้าภาพไม่ถูกใจคุณพ่อคุณแม่ในค่ำคืนนี้ อีฉันต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะเจ้าค่ะ เพราะว่ามันอัดอั้นตันใจเหลือเกินเจ้าค่ะ มันแน่นอยู่ในอกมันอยู่ภายในใจเนี่ยเป็นหมื่นล้านคำเลยเจ้าค่ะ แต่ว่าอีฉันเลือกมาเพียงคำเดียวเท่านั้นเจ้าค่ะ โถ ไอ้เหล่าเฮีย
อุ้ย